สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำงานประดิษฐ์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประดิษฐ์ผีเสื้อจากไม้ไอติมนั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำนะครับคุณครูก็ได้แพ็คเป็นถุงแบบนี้นะครับไปให้เด็กๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำก็คือ อย่างแรกก็คือรูปของอะไรครับเด็กๆ รูปของผีเสื้อนะครับ ต่อไปชิ้นต่อไปนะครับก็คืออะไรครับ ไม้ไอติมนะครับ ไม้ไอติมก็จะมีลายแบบนี้ไปให้เด็กๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ นี่คืออะไรครับ คือหัวหรือส่วนหัวของผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อก็จะมีหนวดอยู่ข้างบนหัว ชิ้นต่อไปนะครับก็คือ ใส่ไว้ในถุงซิปแบบนี้ ก็คือตุ๊กตา หรือดวงตาของผีเสื้อนั่นเองนะครับ ของชิ้นต่อไปก็คือกาวนั่นเองนะครับ และของที่เด็กๆต้องเตรียมเองที่บ้านนะครับ ก็คือสีของเด็กๆนั่นเองนะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณครูจะพาเด็กๆนะครับ ไปทำผีเสื้อจากไม้ไอติมพร้อมกันตอนนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ รูปของผีเสื้อแล้วก็สีนะครับ โดยวันนี้นะครับ เราก็จะมาให้เด็กๆระบายสีรูปผีเสื้อของเด็กๆก่อนเองนั่นเองนะครับ เริ่มลงมือระบายได้เลยนะครับนี่นะครับก็คือผีเสื้อที่คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำหัวของผีเสื้อแล้วก็ตัวของผีเสื้อนะครับ มาทำการตัดนะครับด้วยกรรไกรนะครับ ถ้าใครไม่สามารถทำได้ก็ให้ผู้ปกครองทำให้เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัดไปเลยหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ตัวของผีเสื้อแล้วก็หัวของผีเสื้อที่เราตัดเรียบร้อยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บตัวของผีเสื้อไว้ก่อน เรามาทำในส่วนของหัวผีเสื้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำนี่เลยครับ ดวงตาของผีเสื้อของเรานั่นเองนะครับ มาแปะเลย เราก็จะใช้ดวงตาทั้งหมด2ดวง เราจะใช้กาวในการแปะนั่นเองนะครับ ก็คือพลิกด้านหลังของดวงตาขึ้นมา ใช้กาว แปะลงไปนิดนึง หลังจากนั้น ก็นำไปวางไว้ที่ ด้านบน ของ ใบหน้าของผีเสื้อนะครับ ชุบ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งใบหน้าของผีเสื้อด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็นำสีหรือดินสอของตัวเองมาวาดเลย คุณครูก็จะเติมจมูกให้ผีเสื้อของคุณครูนะครับ แล้วก็ วาดปากของผีเสื้อลงไป แบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คุณครูทำผีเสื้อให้แก้มแดงด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำ ไม้ไอติมนะครับ มาเป็นส่วนประกอบในการประกอบเลยนะครับ ก็คือเราจะทากาวในส่วนที่เป็นสีดำของตัวผีเสื้อนะครับ ชุบทาลงไปเลยนะครับ พอเราทากาวแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็นำไม้ไอติมนะครับ ไปแปะบน ตัวของ ผีเสื้อนะครับ ที่เราทากาวไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำหัวของผีเสื้อนะครับ มาใส่ข้างบนแบบนี้ แต่ ก่อนที่เราจะใส่เราต้องทำอะไรครับ เราต้องติดกาวลงไปก่อน ติดกาวบนไม้ไอติม แล้วก็เอา หัวของผีเสื้อไปใส่ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผีเสื้อของเรา และนี่นะครับก็คือตัวผีเสื้อ จากไม้ไอติมที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวผีเสื้อก็สามารถขยับปีกได้นะครับ สวยไหมครับเด็กๆสวยมากเลยนี่ ผีเสื้อจะบินไปแล้ว และนี่นะครับก็เป็นกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับคุณครูก็ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำแค่นี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอลาไปก่อน คุณครูและเจ้าผีเสื้อน้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ